อืม สวัสดีค่ะ มาอีกรอบจ้า เข้ามาเร็ว ปีใหม่แล้ว ใครไม่มีงานทำใครว่างงานไหนเล่าสิ ว่างด้วยเหตุผลอะไร รอเข้ามาก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วหนึ่งชีวิต ใคร สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าว่า เรื่องการยื่นขอตกงานในประเทศสโลวีเนียนะคะ ขอเงินชดเชยขณะว่างงาน เรามาอยู่สโลวีเนียเนี่ย เรามีสิทธิ์ขอว่างงานไหมนะคะ ก็คือว่า Hello เพื่อยื่นขอเงินชดเชยการว่างงานในประเทศสโลวีเนียมี จะต้องมีคุณสมบัตินะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าอย่างพะโวเพเว่ไปแล้วฉันไอแต่งงานมาอยู่กับสามี อืม แต่งงานมาอยู่กับสามี แล้วบ่มีงานเฮ็ดแล้วไปขอ รับเงินว่างงานเขาขอเป็นผู้ตกงานบ่ได้เด้อจ้า เพราะว่าเขามีกฎอยู่ว่า เราจะต้องผ่านการทำงานในประเทศสโลวีเนีย ถ้า สมมุติว่า จะต้องมีงานทำ เก้า เดือนภายใน ยี่สิบสี่ เดือน สมมุติว่าเราเป็นผู้มีอายุต่ำกว่า สามสิบ ปีนะจ๊ะ ไม่ใช่เดินพะโวพะเว่ฉันแต่งงานมาอยู่กับสามีสโลวีเนียแล้ว ฉันไม่มีงานทำ ฉันเดินไปขอเป็นคนว่าง ฉันเดินไปขอเงินช่วยเหลือเลย เขาไม่ให้นะจ๊ะ หรือว่า สิบสอง เดือนภายใน ยี่สิบสี่ เดือนที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ขึ้นไปนะคะ ก็คือว่าหมายความว่า เอ่อ บุคคลที่จะสามารถขอได้คือ ผู้ที่มีถิ่นพำนักถาพำนับถาวรในสโลวีเนียหนึ่งนะ อันนี้จะมาเน้นหลักๆเลย ก็คือชะนีไทยนี่จ้ะ อย่างฉันนี่จ้ะ ไอ้ชะนีไทยอย่างฉันนี่จ้ะ แต่งงานมาไอ้อยู่กับสามีสโลวีเนียแล้ว แล้วไม่มีงานทำแม้จะไปขอเงินชดเชยชดเชยจากหลวง จากซาวอร์ดว่าฉันตกงานเนี่ย ถ้า คุณมีอายุไม่เกิน สามสิบ ปีแล้ว คุณจะต้องเคยทำงานส่งเงินสมทบมาอย่างน้อย เป็นเวลา เก้า เดือนภายในระยะเวลา สอง ปีจะต้องเคยผ่านการทำงานแบบถูกต้องนะคะ หรือว่าอายุมากกว่า สามสิบ ปี จะต้องส่งอย่างน้อย สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สอง ปี ไม่ใช่เดินพะโว้เพเว่ไปแล้ว ฉันตกงาน ฉันขอเงินช่วยเหลือ เขาบ่ให้ สิ่งคำตอบที่เขาจะตอบคุณมาคือ สามีของคุณสามารถ support ได้ เพราะว่าอะไร ค่าครองชีพในประเทศสโลวีเนียที่เขาคิดให้รายได้ต่อครัวเรือนก็คือคู่สมรสลูกเต้า เขาคิดแล้วว่าตกคนละ สี่ร้อยสอง ยูโรในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว แต่เดี๋ยวไปอัปเดตข้อมูลให้ว่าเขาเปลี่ยนเป็นยังไง ก็คือตอนที่คุณแต่งงานมาน่ะ สามีคุณการันตีว่าสามารถ support คุณได้ เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถขอตกงานได้ สิ่งที่จะได้มาคือ เขาจะให้คุณลงทะเบียน เป็นผู้หางานนะคะ แล้วเขาก็จะเสนอ เขาก็จะเสนองานที่คุณลงความรู้ความสามารถไปในใบที่ลงทะเบียน คุณก็จะต้องไปตามที่เขาเสนอมาให้นะคะ ว่าเออ อันนี้สโลวีเนียเนาะไม่ใช่ประเทศอื่นเนาะมีงานในสายงานคุณถนัด แต่เป็นไปได้ว่าในสโลวีเนียคุณอาจจะได้ไปตัดองุ่นก็เป็นได้เนาะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ หรือไม่ เขาก็จะเสนอถามว่าคุณพูดภาษาสโลวีเนียนได้ไหม เขาก็จะมีคอร์สไปให้คุณเรียนหนังสือนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะให้มา ถ้า แต่ถ้าคุณเคยทำงานส่งสมทบมาแล้ว อายุน้อยต่ำกว่า สามสิบ ปี ส่งเงินสมทบมาแล้ว ภายระยะเวลา สอง ปีคุณทำงานมาแล้วไม่ต่ำกว่า เก้า เดือน คุณสามารถขอรับเงินช่วยเหลือกรณีว่างงานได้นะคะ และก็ส่งเงินสมทบผู้ที่อายุมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไปทำงานในประเทศสโลวีเนียมาแล้ว ภายในระยะ สอง ปีก็คือทำงาน สิบสอง เดือนหรือว่า หนึ่ง ปี ก็จะสามารถขอได้แล้วเงินช่วยเหลือให้อยู่ที่เท่าไหร่อืมเดี๋ยวนะคะจำตัวเลขที่แน่ๆนอนไม่ได้สำหรับระยะเวลาการรับเงินขึ้นอยู่กับระยะเวลาการทำงานก่อนหน้าตั้งแต่ สองถึงยี่สิบห้า เดือนจำนวนเงินชดเชยเชย สามเดือนแรก จะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของเงินเดือนเฉลี่ย ระยะเวลาสมมติว่าทำงานส่งหลวงมาทั้งหมด เอ่อ เป็นคนอายุต่ำกว่า สามสิบ ส่ง เอ่อ เงินสมทบมา สมมุติว่าเงินเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโร เขาก็จะ หนึ่งพันห้าร้อย ยูโร คูณแล้วก็หาร แล้วก็คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเงินจะได้ของ สาม เดือนแรกนะคะ และก็เดือนต่อๆมาจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเงินเดือนเฉลี่ย แล้วก็ ในช่วงระยะที่คุณ รับเงินหลวง รับเงินช่วยเหลือจากซาวอร์ดนะคะ เขาส่งงานมาอะไรมาให้ คุณก็ต้องไปนะคะ ถ้าไปแล้ว ปฏิเสธว่าเขาไม่รับอะไรใดๆ คุณก็มายื่นเรื่องอีกทีหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเห็นผู้หญิงไทยหลายคน อันนี้พูดเจาะจงเลยเนาะ มาอยู่แล้ว ยังไม่เคยทำงาน แต่ไปขอเขา บอกขอเงินตกงาน ขอเงินช่วยรับช่วยเหลือตกงาน เพราะว่า ขอรับเงินช่วยเหลือตกงาน เขาจะไม่ให้นะจ๊ะ เขาจะให้ลงทะเบียนเป็นผู้ว่างงานเฉยๆ แต่ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ ถ้าคุณไม่เคยทำงาน กรณี เคยทำงานประเทศอื่น ส่งภาษีในประเทศอื่นในเขตเชงเก้น สามารถนำเรื่องมารวมกันได้นะคะ สามารถเอาเรื่องดำเนินการ เอาข้อมูลการทำงานใดๆ มายื่นต่อที่นี่ได้ว่าเคยเสียภาษีสีในประเทศนั้นๆ ในเขตเชงเก้นด้วยกันนะคะ คือหมายถึงทำงานถูกต้องนะ อืม อยู่ซื่อๆเพอเวอร์เพเวไปเขาบ่ให้ได้สาว เขาสิด่าเจ้าเด้อ เขาไม่ด่าหรอก พูดเล่นหยอก เพื่ออรรถรสในการฟังนะคะ เขาก็จะบอกว่าสามีมีเงินได้ อืม เพราะว่าถ้าสามีไม่มีเงินได้ เขาคงไม่สามารถแต่งงานการันตีให้คุณอยู่ได้นะจ๊ะ มีอยู่แค่นี้ แต่ว่า จะได้สูงสุดก็คือติดต่อผ่อนผันไปเรื่อยๆ ผู้ใดมากบ้านฉันเนี่ย เออ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ จะได้รู้ไว้จะได้ไม่เสียเวลา เพราะว่าถ้าเมื่อใดที่คุณไปยื่นเป็นผู้ว่างงานแล้ว เขามีงานอะไรมา offer ให้มานำเสนอให้ คุณก็ต้องไปนะคะ คุณก็ต้องไป นะคะ เพราะถ้าคุณไม่ไปคุณจะเสียสิทธิ์ทันที ไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนหนังสือ หรือว่าไปงานที่เขาเสนอมาให้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่างานนั้นคืออะไรใด ๆ คือตำแหน่งว่างงานทั้งหมดในสโลวีเนียก็จะถูก คัดสรรมาตามคุณสมบัติที่คุณระบุไว้นะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่เท่านี้ อืม เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่อยู่ดีๆเราไป อ้าว มากดเฮ็ดหยังนี่ เดี๋ยว ฉันจัดการคนก่อน แป๊บหนึ่ง ผู้ใดคะ กดแล้วเดินหนีมีปัญหาเหรอ เดี๋ยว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  ซุ่มเด็กหน่อยพี่น้องมันกวนประสาทข่อยแหม อยู่นี่เป็นจังซี่ละจ้ะ มีคำถามอะไรไหม อยากฟังเรื่องอะไรอีก ย้ำๆก็คือ หากชาวต่างชาติแต่งงานกับหญิงชาวเออแต่งงานกับคนสโลวีเนียไม่ว่าหญิงหรือชาย ถ้าไม่เคยทำงานที่นี่ ไม่สามารถ รับเงินช่วยเหลือกรณีตกงานได้นะจ๊ะ จะต้องผ่านการทำงาน ส่งเงินสมทบ มาก่อน เด้อจ้า มาเล่าสู่กันฟังวันละนิดวันละหน่อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะ เขาจะพยายามหาคอนเทนต์มานำเหนอ เขาอยากได้ยอดซับนะ ผู้ใดนี่ Hello อายุไทย แมนข่อยเป็นคนไทย เจ้าเว้าไทยได้บ่พอ อืมเว้าไทยได้กับเม่นมา ภาษาอังกฤษข่อยได้ศูนย์ว่าใด มีคำถามไหมจ๊ะ ฝากคำถามยิงมา เดี๋ยวจะตอบให้ เรื่องอะไรอีก มาพูดเรื่องกรณีว่างงานจ้า แล้วก็ ปีนี้นะ อัตราการจ้างงานสโลวีเนียจะช้ากว่าปีที่แล้ว เพราะว่าคนที่นี่ตกงานอยู่เกือบ ห้าหมื่น คนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น พี่หนูไปต่อวีซ่าแล้วเราเป็นปีวีซ่ายังไม่ออก ไม่ต้องแปลกใจค่ะ คนที่นี่ก็ตกงานเยอะเหมือนกันจ้า อืม นะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าประมาณนี้แหละ ไหน เม้นมาสิ มีเรื่องอะไรอีกที่ค้างไว้ยังไม่ได้คุย สินสมรสคุยไปแล้ว อ๋อ แล้วมีอีกสายลืมเล่า สาเหตุของการว่างงานน่ะ ก็คือ ลืมเล่าของถึงสาเหตุนะคะ สาเหตุของการว่างงานที่จะมีสิทธิ์รับเงินชดเชย เฉพาะ เฉพาะนะ ในกรณีที่ตกงานด้วยเหตุผลที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่น สัญญาจ้างสิ้นสุดตามระยะเวลาที่กำหนด การเลิกจ้างด้วยเหตุผลทางธุรกิจหรือยกเลิกสัญญาไม่ใช่ความผิดของพนักงาน อย่างเราเปิดบริษัทรายย่อย เอส พี เราแจ้งปิดเราก็ไปแย่งแจ้งขอเงินอขอเงินตกงานได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเศรษฐธุรกิจเนาะคือธุรกิจไปต่อไม่ได้ เราก็ต้องตกงานเราขอได้ ส่วน กรณีที่ กรณีที่จะไม่มีสิทธิ์รับเงินนะคะ สมมุติว่าเคยทำงานส่งมาแล้ว แต่ไม่มีสิทธิ์รับเงินการว่างงาน ก็คือหากลาออกเองหรือถูกเลิกจ้างด้วยการละเมิดกฎระเบียบการทำงานนะคะ ถ้าลาออกเอง หรือถูกเลิกจ้างเนื่องจากเนื่องจากการละเมิดกฎระเบียบการทำงานหรือว่าผิดกฎบริษัทถูกไล่ออกนะจ๊ะ ด้วยเหตุผลมีความผิดไม่สามารถรับเงินชดเชยได้นะ ลาออกเองก็ไม่ได้ อืม เจ้ามีงานอยู่ เจ้าลาออกเอง อะไรอย่างนี้ หากลาออกเองหรือถูกเลิกจ้างเนื่องจากถูกกฎมีความผิดนั่นแหละจ้ะก็คือการลงทะเบียนตามกำหนดเวลา ต้องลงทะเบียนที่สำนักงานจัดหางานหรือว่าซาโวดในสโลวีเนียนะคะ ภายใน สามสิบ วันหลังสิ้นสุดการจ้างงาน ก็เอกสารที่ยื่นก็คือบัตรประชาชนและก็หลักฐานการทำงานที่ผ่านมา ก็กรอกแบบฟอร์มนะคะ ระยะเวลาการรับเงินขึ้นอยู่กับระยะเวลาการทำงานก่อนหน้านี้ตั้งแต่ สองถึงยี่สิบห้า เดือนก็คือยื่นได้สูงสุด ยี่สิบห้า เดือนไปทำงาน เขาให้งานเรามาแล้ว อย่างที่บอกให้งานเรามาแล้วในช่วงนั้นเราไปทดลองงานแล้ว มันไม่ได้ มันไม่ใช่ มันไม่ถูกจริตด้วยเหตุผลก็คือว่าเขาส่งไปสมมติว่าเขาไม่ให้เราผ่านโปรน่ะ สมมติว่ารู้จักกัน มันมีนะวิธีซิกคนที่นี่เขาซิกแซกกันเข้าไปยื่นให้บริษัทเพื่อนเพื่อนเซ็นให้ว่าเออฉันไม่ผ่านอะไรอย่างนี้ก็มี แต่ว่าก็น้อยนักน้อยหนาที่เพื่อนหรือว่าใดๆเนาะมันเป็นเรื่องของธุรกิจก็พูดยาก อืมคนที่ไม่อยากจะทำงานแต่กินเงินหลวงมันก็มีจ้ะนี่แหละจ้ะ มันมีเทคนิคเทคโนใดๆ ก็กินไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ว่ากันนะจ๊ะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของบุคคลนั้นๆ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรสงสัยแล้วเนาะ ก็จะลงนะ เดี๋ยวจะไปคิดหาเรื่องใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังอีก ไม่รู้ว่าอยากรู้เรื่องอะไรกัน เพราะว่าก็คิดไม่ค่อยออก ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ หลักๆจะพูดถึงเรื่องสโลวีเนียจ้ะ ประเทศอื่นไม่ไม่ค่อยรู้ แต่ก็จะไปหามาให้ ถ้ามีพิมพ์ถามมาจริงๆก็จะหาคำตอบมาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตลงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย